มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา
แฟนเพจท่านชายแต่พาชิมด้วยจ้า ใครต้องการสินค้ามือสองนะจ๊ะ ฝากไปกดแฟนเพจบุญมีวัดช็อปด้วยจ้า มีสินค้ามือสองให้ท่านช้อปปิ้งมากมายจ้า สวัสดีนะจ๊ะพวกผมท่านชายแต่จะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะกำลังแต่งตัวตอนนี้เวลา8 โมงกำลังแต่งตัวเพื่อไปฉีดวัคซีนเข็มแรกของเรานี่ แต่งตัวก่อนเพราะว่าผมได้ฉีดวัคซีนที่
ผมได้ทำการรอคิวที่จะไปฉีดวัคซีน เข็มแรกของเราได้คิวที่ 404
สวัสดีนะจ๊ะพวกผมท่านชายแต่จะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะกำลังแต่งตัวตอนนี้เวลา8 โมงกำลังแต่งตัวเพื่อไปฉีดวัคซีนเข็มแรกของเรานี่ แต่งตัวก่อนเพราะว่าผมได้ฉีดวัคซีนที่ เดอะมอลล์บางแค อันนี้เป็นเข็มแรกเลย นะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางจากบ้านของเรานี่เพิ่งออกบ้านเป็นวันแรกเลยเนี่ย เพราะว่าทุกทีไม่เคยออกเลย ขนาดเซเว่นยังไม่ไปเลยกลัว โควิด -19 เดี๋ยวขอแต่งตัวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปฉีดวัคซีนเพราะว่า เขานัดของผมนัดตอนประมาณ 9 โมงถึง 11 โมงนะ ได้ที่เดอะมอลล์บางแคผมลงในไทยร่วมใจ เดี๋ยวแต่งตัวสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางไปฉีดวัคซีนที่เดอะมอลล์บางแคกันจ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า
ทำการให้อาหารปลาก่อนเพราะว่าตอนเช้าตื่นมาเราต้องให้อาหารปลาลูกรักของเรา แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการฉีดวัคซีนเข็มแรกของเราที่เดอะมอลล์บางแค ว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้อาหารปลาก่อน เดี๋ยวปลาจะตายนะจ๊ะ
กินข้าวก่อน
เมื่อเช้าฝนตกแป๊บเดียวเองตกมาตกแป๊บเดียวตกไม่นานอ่ะ แรงอยู่ตกแบบยุ่งยิงแล้วก็หยุดเลย
เมื่อวานไม่ได้ไปรดน้ำบ้าน อยากย้ายแต่ถามบัวมาจังเลยบัว
นี้เราได้มาถึงจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรามาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่แจกบัตรคิว ให้เราเปิดเว็บ ไทยร่วมใจ หรือถ้าเราแคปหน้าจอมาว่าเราได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 วันนี้ ก็เปิดให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเราได้ฉีดรอบกี่โมง ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการแจกบัตรคิวให้เรา แล้วบอกให้เราถ้ามีที่นั่งก็กรุณาไปนั่งเพื่อรอฉีดวัค
แล้วเราก็มารับบัตรคิวพอรับบัตรคิวเนี่ยเขาจะมีเก้าอี้ให้เรานั่ง พอหลังจากเรานั่งปุ๊บเราก็ดูบัตรคิวว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ผมได้ 404 ตอนนี้อยู่ 280 ถึง 300 ก็รอไม่นาน พอรอไม่นานแล้วเขาก็จะพาเราขึ้นไปฉีดวัคซีน ตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยคิวที่ 404 ตอนนี้นั่งรอเพื่อจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะนี่ผมได้ที่เดอะมอลล์บางแคคิวที่ 404 ผมได้ทำการรอคิวที่จะไปฉีดวัคซีน เข็มแรกของเราได้คิวที่ 404 เขาบอกว่าให้มารอคิวตรงนี้ 9 โมงถึง 11 โมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปฉีด แล้วก็จะมีคิวต่อไปถ้าใครได้ช่วงบ่าย ก็จะต้องรอคิวตอน 11 โมงนะ ตอนนี้คนเยอะมาก ได้คิวที่ 404 ของเรา 404 นะ เขาก็จะให้เราเนี่ยมานั่งเรียงแถวเป็นเรียก ตามคิว ตอนนี้คิวที่ 280 ถึง 300 แล้ว ก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว นะ แล้วก็ เนี่ยเห็นป่ะคิวที่ 301 แล้ว เดี๋ยวรอบ ถ้ารอบเช้า 9 โมงถึง 11 โมง ก็มารับบัตรคิวตรงนี้ แล้วก็ถ้าใครเป็นรอบบ่าย 11 โมงเนี่ย ก็ต้องรับบัตรคิวรอบบ่ายก็เป็นรอบๆเราก็มานั่งอย่างนี้
ตอนนี้นะจ๊ะเราได้ทำการถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราไปฉีดวัคซีนโควิด -19 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะ พูดคร่าวๆให้ฟังเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายคลิปนะเวลาเราขึ้นไปฉีดวัคซีน หลังจากเรามาถึงจุดบริการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราเปิดหน้าจอที่เราแคปมาจากเว็บไทยร่วมใจให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเราได้ฉีดรอบไหนถ้าเราได้ฉีดรอบนี้เจ้าหน้าที่ก็จะทำการแจกบัตรคิวให้เราไปรอเพื่อฉีดวัคซีนโควิด พอหลังจากเราได้บัตรคิวเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเขาจะมีที่ให้นั่งรอคิวนะ พอถึงคิวเราอย่างเช่นคิวที่ 300 ถึง 320 เราก็ทำการลุกขึ้นไป แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่บอกเราว่าเนี่ยเราก็ลุกขึ้นไปต่อคิวยาวๆนะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกเราว่าเนี่ยเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะ แล้วก็กดไปที่ชั้น 4 ไปศูนย์บริการฉีดวัคซีน พอเราขึ้นลิฟต์ไปถึงจุดบริการฉีดวัคซีนแล้ว เราก็จะต่อแถวยาวๆยาวๆนะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศเรียก คือให้เราเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็เข้าเว็บไทยร่วมใจเพื่อทำการกรอกข้อมูลนะ เพราะว่าตอนที่เราต่อคิวเนี่ยคนมันเยอะ เขาก็ ให้เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูลมันจะได้รวดเร็ว พอหลังจากเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยเราเตรียมบัตรประชาชนแล้ว เราก็ทำการต่อคิว ต่อคิวนะ ต่อคิวคือต่อคิวยาวๆไปนะพอหลังจากเราต่อคิวถึงจุดบริการที่ 1 เขาก็จะขอดูบัตรประชาชน ดูโทรศัพท์เราที่เราเข้าเว็บไทยร่วมใจว่าเรากรอกข้อมูลครบหรือยัง ถ้าเรากรอกข้อมูลครบแล้ว เขาจะให้เราไปจุดบริการที่ 2 ไปนั่งรอจุดบริการจุดที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นั่งรอเรียกคิวเรา พอหลังจากถึงคิวเราปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราทำการเสียบบัตรประชาชน พอหลังจากเราเสียบบัตรประชาชนที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะถามเราถามข้อมูลเราว่าเราใช้เบอร์นี้ไหมเพราะว่า วัคซีนเข็มที่2เนี่ยเขาจะแจ้งมาใน SMS ของเรา
เจ้าหน้าที่ได้ทำการปริ้นข้อมูลส่วนตัวของเราให้ไปกรอก
ออกมาเป็นใบเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็ให้ติ๊กข้างหลังว่าเราแพ้ยาไหมเราน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ พอหลังจากเราได้รับใบสีขาวเนี่ยเราก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเพื่อรับบัตรคิวสีเขียว พอเราได้รับบัตรคิวเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าให้เราไปนั่งติ๊กข้อมูล แผ่นสีขาวที่เราได้มาเนี่ยพอหลังจากเราไปถึงปุ๊บเขาจะมีที่ให้เรานั่ง ติ๊กข้อมูล เขาจะมีตัวอย่างว่าเราควรติ๊กยังไงทำยังไง พอหลังจากเราติ๊กข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เราติ๊กข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่เรียกเราไปตรวจสอบข้อมูลที่เราติ๊กว่าเราติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือครบหรือยัง ถ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะเซ็นรับทราบ แล้วให้เราไปจุดบริการฉีดวัคซีน จุดบริการฉีดวัคซีนทางเจ้าหน้าที่จะเรียกเราไปนั่ง
เพื่อรอคิวที่ใบสีเขียวก่อนที่เราจะได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 เจ้าหน้าที่จะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเราฉีดวัคซีนโควิด -19 เสร็จเป็นวัคซีนโควิด -19 แล้วนะ ให้คุณเดินตามลูกศรสีแดง เพื่อไปนั่งพัก 30 นาที 30 นาที เพื่อดูอาการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อย เราก็เดินตามลูกศรสีแดงเนี่ย เพื่อไปนั่งรอดูอาการว่าเราเป็นอาการอะไรไหมเราแพ้ไหมอะไรเงี้ย เราก็นั่งรอไปสักพักหนึ่ง รอไปประมาณสักพักหนึ่ง เขาก็จะเรียกชื่อเรานะ เรียกชื่อเราแล้วเขาก็จะปริ้นใบขาวๆของเราว่าเราได้ทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเราได้รับใบขาวๆแล้วเนี่ย เขาก็จะมีป้ายทางออกให้เราเดิน มีแจกของกินให้โจ๊กซองกับไอติม พอหลังจากเรารับโจ๊กซองรับของกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับบ้านได้นะ กลับบ้าน
The next day.
นี้ก็เป็นวันที่2นะ เมื่อวานเราฉีดวัคซีนมา ก็ไม่มีอะไรมากนะ หลังจากเราฉีดวัคซีนมาเนี่ย ก็มีอาการปวดแขนเกิดขึ้นเลย แต่วันนี้ก็ปวดแขนอยู่นะนี่มันจะปวดแขนตรงที่เราฉีดวัคซีนมา แล้วก็เมื่อวานเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังฉีดวัคซีนไปเนี่ย ถ้าตอนคืนมีไข้ขึ้นนะ ถ้าเป็นไข้ขึ้นก็ทานยาพารากินน้ำเยอะๆ กินโอวัลตินกัน ตอนนี้ผมเป็นอย่างเดียวคือปวดแขนแล้วก็มีอาการตัวรุมๆเหมือนเป็นไข้ เพราะว่าเราวัดไข้จากฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปนะ แล้วก็มีอาการปวดตรงนี้ตึ๊บๆนะ แต่ตอนนี้ก็ยังชั่วแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนอนนะ นอนอยู่ประมาณตี 2:30 เกือบตี 3แล้วก็ตื่นขึ้นมานะกำลังนอนอยู่เนี่ยก็มีอาการตัวรุมๆแบบนี้ตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้เหงื่อแตกเหงื่อแตกก็เลยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำพอหลังจากเข้าห้องน้ำเนี่ยก็กลับมานอนต่อพอกลับมานอนต่อมันก็ยังมีอาการอยู่อาการตัวรุมๆเหมือนไข้ขึ้นก็เลยไปหายาพารากินพอหลังจากได้กินยาพาราเข้าไปเนี่ยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกแล้ว ถ้ามีอาการหรือเขาเรียกว่าเป็นอาการแบบนี้ให้หายาพาราทานนะเราก็ไปหายาพาราทานหลังจากหายาพาราทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งเล่นเนี่ยสักพักนึงแล้วก็เข้าไปนอนพอหลังจากเราเข้าไปนอนตอนประมาณตี 3:30ก็หลังจากที่เราได้ทานยาพาราเนี่ยมันก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนพอตอนเช้าตื่นมาก็โอเคขึ้นแต่มันก็ยังมีอาการบ้างอาการคืออาการปวดแขนยังมีอยู่แต่ตัวรุมๆก็เมื่อเช้าวัดไข้แล้วก็ 36 องศานะ ก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันเขาบอกแล้วหลังจากฉีดวัคซีนโควิด-19 เนี่ย มันก็จะมีอาการแบบนี้บางคนปวดแขนด้วยตัวร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่กำลังกินโอวัลตินร้อนอยู่ ก็ไม่มีอะไรนะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง Nan Eat and Travel และช่องน้องแต่ Cover ด้วยนะ ฝากด้วยไปฟังเพลงเพราะบ้างไม่เพราะบ้างแล้วก็ฝากแฟนเพจท่านชายแต่พาชิมนะ หลักสำคัญฝากด้วย แฟนเพจบุญมีวัดช็อปใครต้องการนาฬิกามือสอง สินค้ามือสองวัตถุมงคลนะ สินค้ามือสองที่ญี่ปุ่นไปดูได้ที่แฟนเพจบุญมีวัดช็อปเดี๋ยวขอตัวนี่ กินนี่ก่อน โอวัลตินร้อน บ๊ายบาย